มันทำให้เราได้ย้อนกลับมาดูตัวเอง
ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความคิดของคน
ถ้าจะมีเลือกที่อบรมก็จะเลือกหาที่นี่ก่อนอันดับแรกเลย
เราเรียกว่าเป็นการแชร์ร่วมกันนะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็ยินดีมากๆเลยเพราะว่าอุก็ถือว่าเป็นความท้าทายเหมือนกันนะเพราะว่าอุก็จะเจอโจทย์ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะก็พัฒนาในงานของตัวเองเช่นเดียวกันฉะนั้นวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับทุกคนนะคะอย่างน้อยที่สุดจุดประกายอะไรบางสิ่งบางอย่างให้
เออจริงๆบางอย่างที่เราสื่อสารกับเด็กๆเราเข้าใจว่าเราสื่อสารถูกแล้วแต่พอหลายๆ topic วันนี้มันทำให้เราได้ย้อนกลับมาดูตัวเองว่าแบบมันมีจุดที่เราก็ยังพลาดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค วันนี้มาคือได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความคิดของคนแล้วกันนะคะนำไปต่อยอดและปรับปรุงพัฒนาในส่วนของตัวเอง ว่าตัวเองมีข้อด้อยอะไรที่จะต้องเอาไปปรับปรุงน้องๆในทีมนำตรงนั้นน่ะไปพัฒนาน้องๆ แล้วก็ไปการพูดคุยกันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะมีเลือกที่อบรมก็จะเลือกหาที่นี่ก่อนอันดับแรกเลย ถ้าเทียบจากที่อื่นก็คือที่เนี่ยโอเค
HROD ไทย สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์